การสังเกตการณ์ปฏิบัติการวิชาชีพครู ณ โรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์ ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉัน นางสาวชุติราคำพรหม รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์เก้า นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์ บ้านคำเตย ตำบลคำเตย อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมค่ะ ในการบริหารสถานศึกษา โรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์ ด้านงานวิชาการ ในการจัดรายวิชาเรียน โรงเรียนจะมีการประชุมครู คณะกรรมการสถานศึกษา และวิเคราะห์ความต้องการของผู้เรียน รายวิชาที่เปิดสอนจึงสอดคล้องกับสภาพชุมชน และสามารถพัฒนาผู้เรียนได้ มีการจัดทำหลักเกณฑ์ และแนวปฏิบัติในการจัด และประเมินผลตามสภาพจริง มีการประเมินผลเฉพาะบุคคล และใช้เครื่องมือที่มีคุณภาพและหลากหลาย ด้านงานบุคลากร คำสั่งแต่งตั้งการนิเทศงาน มีคำสั่งมอบหมายงานและหน้าที่รับผิดชอบ มีการวางแผนอัตรากำลัง ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด มีการใช้บุคลากรตามภาระงานและหน้าที่ การส่งเสริมพัฒนาบุคลากร จะมีกิจกรรมพัฒนาบุคลากร โดยการให้ครูไปศึกษาดูงานและอบรม การให้รางวัลและบำรุงขวัญ จะมีการเลื่อนขั้นเงินเดือน เลี้ยงรับและเลี้ยงส่ง สำหรับครูที่บรรจุใหม่ และครูที่จะย้าย มีการจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆในโรงเรียน ครูและบุคลากรมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ด้านงานกิจกรรมนักเรียน ทุกปีจะมีการแนะแนวนักเรียนในการเรียนต่อตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และแนะแนวนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในโรงเรียนเขตพื้นที่บริการ ในส่วนของการปกครอง ครูที่ปรึกษาต้องดูแลนักเรียนและให้คำปรึกษา ดูแลเรื่องทรงผม การแต่งกายที่ถูกระเบียบ เช็คชื่อทั้งในตอนเช้าและตอนเย็น ดูแลพฤติกรรมต่างๆของนักเรียน ยกตัวอย่างเช่น ถ้านักเรียนมาโรงเรียนสาย หรือหนีเรียน ครูที่ปรึกษาก็ต้องติดต่อประสานงานกับคุณครูฝ่ายกิจการนักเรียน ด้านธุรการและการเงิน ในส่วนของการเงิน มีการเบิกจ่ายเงินค่าวัสดุอุปกรณ์การเรียน ค่าเครื่องแบบนักเรียน เงินปัจจัยพื้นฐานนักเรียน และการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุตามแผนปฏิบัติงานของโรงเรียน ส่วนของพัสดุครุภัณฑ์ การจัดซื้อจัดจ้างตามแผนปฏิบัติการประจำปี และควบคุมทะเบียนพัสดุครุภัณฑ์ ในส่วนของทะเบียนสถิติ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด ห้าร้อย คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งหมด สามสิบสอง คน บริบทสถานศึกษา โรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบสอง หมู่ ห้า บ้านคำเตย ตำบลคำเตย อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ปรัชญาของโรงเรียน พัฒนาคน พัฒนางาน พัฒนาการศึกษา วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างชื่อเสียงด้วยภูมิปัญญา พัฒนาสู่มาตรฐานสากล พันธกิจข้อที่หนึ่ง พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีจิตสำนึกความเป็นไทย และมีศักยภาพเป็นพลโลก ข้อ สอง ส่งเสริมสนับสนุนการนำภูมิปัญญาท้องถิ่น และศิลปวัฒนธรรมไทย มาบูรณาการกับการจัดการเรียนรู้ พัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานวิชาชีพครู เป็นครูดี ครูเก่ง มีศักยภาพพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ข้อ สาม จัดระบบการบริหารจัดการแบบมีความร่วมด้วยระบบคุณภาพตามมาตรฐานสากล
หน้าที่ครูประจำชั้น หรือครูประจำรายวิชา ครูประจำชั้นมีหน้าที่ดูแลนักเรียน เช็คชื่อเช้าเย็น และดูแลพฤติกรรมต่างๆของนักเรียน ตลอดทั้งการหนีเรียนและการมาโรงเรียนสาย หากนักเรียนมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ครูที่ปรึกษาต้องประสานงานกับครูฝ่ายปกครอง ในส่วนของครูประจำรายวิชา มีหน้าที่สอนในเนื้อหาในรายวิชาของตนเอง และเช็คชื่อก่อนเข้าห้องเรียนและออกจากห้องเรียนทุกครั้ง การจัดการเรียนการสอน ครูจะสอนแบบสบายๆ เป็นกันเอง เด็กจะได้กล้าตอบคำถามและกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นของตนเอง การปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยครู ช่วงเช้าได้รับหน้าที่คัดกรองนักเรียนและตรวจวัดอุณหภูมินักเรียนก่อนเข้าโรงเรียน และตอนเย็นเข้าแถวส่งนักเรียนก่อนกลับบ้าน สังเกตการสอนนักเรียนชั้น ม หนึ่ง ม สอง ม สี่ และ ม ห้า ได้ออกไปแนะแนวการเรียนต่อให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในโรงเรียนเขตพื้นที่บริการ ในช่วงออกสังเกตการสอนตรงกับช่วงประเมินโรงเรียนพระราชทาน จึงได้รับมอบหมายให้จัดเตรียมสถานที่ จัดผ้าและจัดดอกไม้
ในส่วนของกรณีศึกษา นักเรียนที่เป็นกรณีศึกษากำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง นามสมมุติคือเด็กชายบี ระยะเวลาในการศึกษาตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สาเหตุที่เลือกศึกษาเพราะว่าเป็นนักเรียนที่กำลังประสบปัญหา และต้องการความช่วยเหลือพิเศษ คือมีปัญหาทางด้านความประพฤติ บุคลิกภาพ และด้านสังคม นักเรียนอาศัยอยู่กับพ่อแม่ ผู้ปกครองไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลมาก เด็กชายบีจึงต้องรับผิดชอบตัวเอง ในการมาโรงเรียนจะนั่งรถรับส่งมาโรงเรียน เพื่อนสนิทส่วนมากเป็นผู้หญิง พฤติกรรมการเรียนไม่ค่อยสนใจการเรียน ไม่มีสมาธิ ชอบชวนเพื่อนคุยในขณะที่ครูกำลังสอน และมาโรงเรียนสายบ่อยครั้ง พัฒนาการด้านอารมณ์ค่อนข้างที่จะรุนแรง และสมาธิสั้น ความสนใจอื่นๆ เวลาว่างในห้องเรียนจะชอบแต่งหน้า ทำผม ความภาคภูมิใจของนักเรียนก็คือการได้เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอล เป้าหมายในอนาคต นักเรียนอยากเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
ผลการวิเคราะห์และสรุปความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีศึกษา พบว่านักเรียนเป็นเด็กที่มีความสามารถและมีเป้าหมายชัดเจน ไหวพริบดี ถึงแม้การเรียนจะไม่ค่อยดีและไม่สนใจการเรียน แต่ถ้าหากได้รับความช่วยเหลือและครอบครัวทำความเข้าใจก็จะดีขึ้น เพราะเด็กเป็นคนที่เรียนเก่งและมีความสามารถ เมื่อทำความเข้าใจแล้ว ควรส่งเสริมศักยภาพเด็กอย่างเต็มที่ ก็คือทำให้เด็กบรรลุเป้าหมายอย่างที่ตั้งใจไว้ ว่าอยากเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ก็ต้องให้เด็กเน้นในเรื่องของภาษาและบุคลิกภาพที่ดี ฝึกการเข้าหาคนอื่น ให้กำลังใจเด็กอยู่เสมอ และไม่ทำให้เขาคิดว่าเขาจะทำไม่ได้ ความรู้สึกหลังจากออกฝึกทำให้ได้รู้ว่านักเรียนแต่ละคนจะมีพฤติกรรมไม่เหมือนกัน และจะมีความสนใจแตกต่างกันไป ครูต้องทำความเข้าใจเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของเด็ก ในการออกสังเกตการสอนครั้งนี้ นอกจากจะได้รับประสบการณ์แล้ว ยังทำให้ได้รู้ว่าการที่จะไปเป็นครูไม่ใช่แค่สอนหนังสือเพียงอย่างเดียว แต่เราต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กด้วย คอยอบรมสั่งสอนให้เด็กเป็นคนดี คอยให้คำปรึกษาเวลาเด็กมีปัญหาและหาทางแก้ไขให้กับเด็ก ภาพรวมของนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยห้องสอง ความรู้สึกหลังออกสังเกตการสอน มีความรู้สึกตื่นเต้นและประทับใจ เพราะเป็นการออกสังเกตการสอนครั้งแรกของทุกคน และสิ่งที่ได้รับส่วนใหญ่จะมีความคิดเห็นเดียวกันคือ ได้ประสบการณ์ต่างๆในการจัดการเรียนการสอน และทำให้นักศึกษาได้รู้ว่า หน้าที่ของครูไม่ใช่แค่สอนหนังสือ แต่ครูยังต้องอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดี คนเก่ง ดูแลเอาใจใส่เด็ก ให้ความช่วยเหลือ และพัฒนาศักยภาพของเด็กให้มีความรู้ควบคู่ไปกับการมีคุณธรรม หลังจากสังเกตการสอน ภาพรวมสิ่งที่สะท้อนกลับมาหาตัวนักศึกษา ทำให้นักศึกษาได้รู้จุดบกพร่องของตนเอง ที่ส่งผลต่อการจะไปเป็นครูในอนาคตคือ ทักษะการพูดและทักษะการสื่อสาร นักศึกษาส่วนใหญ่เห็นว่าการที่จะไปเป็นครูนั้น การพูดเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน ต้องกล้าพูด กล้าแสดงออก และพูดให้ถูกกาลเทศะ